วิเคราะห์บอลวันนี้รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซน่อล vs ลูตัน ทาวน์ วันที่ 3 เมษายน 2567 เวลาแข่งขัน 1:30 น.เรทราคาบอล อาร์เซน่อลต่อลูกครึ่งควบ 2 สนามแข่ง Emirates Stadium ผลการพบกันของทั้งสองทีม ในเกมล่าสุด อาร์เซน่อลชนะลูตันทาวน์3-4 ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม อาร์เซน่อลชนะ 4 เสมอ 1 เกม แอสตันวิลล่าเสมอ 2 แพ้ 3 เกม ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม อาร์เซน่อลเสมอกับแมนซิตี้0-0 จึงหล่นมาอยู่รองจ่าฝูง ยังดีที่ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาหลังเกมหนักดังกล่าวนอกจากเยเรียนทิมเบอร์ ซึ่งปิดเทอมยาวอยู่รายเดียวนอกนั้นเตรียมส่งขุมกำลังเดิมจากเกมที่ผ่านมาลงสนามปรับแค่แนวรุกจะกลับมาใช้บริการกาเบรียลมาติเนลลี่ลงมาประสานงานกับบูกาโยซาก้าและไคฮาเวิร์ดพร้อมกับดรอปกาเบรียลเฮซุสโดยมีดีแคลนไรท์เป็นจอมทัพตรงกลาง อาร์เซน่อลใช้แผน 4-3-3 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ดาบิด รายา เบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันแยส ยาคุบ คิวิออร์ มาติน โอเดกา จอร์จินโย ดีแคลนไรท์ บูกาโย ซาก้า ไคฮาแวร์ต กาเบรียล มาติเนลลี่ มาดูทางฝั่งทีมเยือนลูตัน บุกพ่ายให้กับสเปอร์สวุดวิด1-2 และสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมา 10 เกม ขณะที่ขุมกำลังก่อนเกม ยังมีปัญหาแข้งเดี้ยงมากถึง 9 รายหลักๆ มี 2 แนวรับอมารีเบล และแกเบรียลโอโชรวมถึงจาคอบบราวน์กับเอลิจาอเดบาโย2กองหน้าของทีม จึงไม่ค่อยเหลือทางเลือกมากนักในการจัดทัพ และน่าจะเห็นตัวเดิมๆ ลงประสานงานตามแผน 4-3-3 แนวรุกวาง แอนดรอส ทาวเซน คานตัน มอริสกับตาฮิตชองลงล่าตาขาร่วมกันต่อไป ลูตันใช้แผน 4-3-3 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม โทมัส คามินกี้ อิซากาบอเร ไดกิ ฮาชิโอกะ เตเดนเมงกี้ แอลฟี่ ดอฟตี้ จอร์แดน คลาร์ก เทลลี่ รุดด็อก เอมปันซู รอส บาร์คลีย์ แอนดรอส ทาวเซน คานตัน มอริส ตาฮิต ชอง สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ อาร์เซน่อลเตรียมเปิดสนาม Emirates Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมลูตันทาวน์โดยเจ้าบ้านอาร์เซน่อลภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าพาทีมเก็บแต้มในเกมยากมาได้กับทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นเกมที่เต็มไปด้วยแท็กติกมากมาย ซึ่งการเสมอหนล่าสุดทำให้ทีมนั้นไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้ว โดยความพร้อมของทีมก็จัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเดแคลนไรท์ มาตินโอเดกา บูกาโยซาก้าทางฝั่งลูตันภายใต้การทำทีมของร็อบเอ็ดเวิร์ด นอกเสียจากผลงานที่ยังคงไม่สู้ดีแล้ว ผลงานในเกมที่แล้วก็พลิกแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ทำให้ตลอด 9 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใครเลยและปัญหานักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวรายล่าสุดก็เป็นตะวันหลักอย่างตาฮิตชองที่ต้องประเมินความพร้อมหลังจากโดนนอเปลี่ยนตัวออกในเกมที่แล้ว และเจ้าตัวก็ทำประตูได้ด้วยในรายของคานตันมอริสยังคงเป็นตัวแบกของทีมดูแล้วเกมนี้ลูตันทาวน์ฟอร์มตกไปอยู่แล้วไหนจะพิษนักเตะบาดเจ็บเล่นงานยิ่งมาเจอเจ้าบ้านที่ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์ในเวลานี้สถานการณ์บีบให้ต้องชนะเท่านั้นและดูแล้วคงไม่น่าพลาดและถัก หาประตูแรกมาไหวสกอร์น่าจะไหลได้ไม่ยาก ที่เด็ดบอลต่ออาร์เซนอลลูกครึ่งควบ2ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับในกลุ่มมีพักพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียงหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด8ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ